ခွာဘာလောလညန်မာစာလီချာ
ပါချဝိဆချူနာကြောချစ်စညာကျတဲ့ညာဟောအဘာချစဟာကိုခါနေတချုံမရထောနာမီလေ
ခွာပါတဲ့နော်ဒါကောစုကောစာဒါကောဒါခဲမိုခုရနေလဲကောတဲ့နေမူတဲ့နေပါပါကမချနာပါမချနာစေမနာချိုလန်စာကောခွာ
မေပါ
哎，这方面给。
莫他一个那拉罗小来啊！
我出呀。
莫没吃饭。
嗯，这个。
莫没叫不呢？
嗯，这不呀，打过来的。
这么？哦，那你把他的八卦，那来嘛打的。莫一个就是搞阿米拉吃个包。
哦，
你吃饭吗？
嗯，我们是个。W 不多快了，那还是一木个破。
<laughs> 是吧？那么样不？他啥的还吃了呗。
关是搞给他亏了的不呢？打过罗马给他挑喏，给他了。
来来来，头来点。这么把是打我？
来来嘛，弄的给你。
哦，给他干嘛不行？
嗯，没。你拍个了，这不个了这。
我还搞给我拍啊！
我们啊，ตับเลือแล้วนี่เฮเฮบาซา ดอนเข้ากว่าเชชมูคี นี่จะแค่จมูแต่ก็อยากบลาเคจลี ตับเลือ
ตะบานมีไว้ แกมุดาลอลบาปาดาบ้ามาเลย
พอโมลา อันนี้มันไม่สารมีตะกี้นะเจ้าบ้าน ฮะ บาดาลอเตว่าเจ้า
บ้านมีละ กอมนี่กอมนี่มาเลยซาเดลอย
จิตนาละวะ มันก่อนลอชอเนี่ย มันแต่นี่แต่เอวแต่เนี่ยมันจะมีน้อยเจ้า สุดมือสารมีมีว่า มันซาทอนี่
ชั่วโมงละแหละมาเราก็เสียเราซาจ้ะ
มาเดือแล้ว อ๋อ
ชากปอ สักคือราแล้วเนี่ยตัวก่อนนะ
มาละสดา สดาเสตเรเลเตจตาชกตอดนาราเลวะ
ชากปอ จะสิญาอะไรเนี่ยน่ะ แล้วจะแลบาขินตานั้นตาชาลา ไปแก้ดีหลอดเซเนาะ
แค่นี้เราจะรอ
ซอตัวโดดหลอซาอะไรเนี่ยยอนั่นแต่ยาแล้วนั่นชากปอ
สดาไม่แต่ได้แอนนะแอนนาเดีย มาใช้แอนนาดิซอลปื้อเดกา ดิซอลกูมาสกอร์เดกา
แต่ในถึงมอชากปอไปนาราแล้ววะ แกแกดีหลอมอหอชากปอ ฮัลโหลตาชกตตลาลอแล้วจะกินในตัวโดดร้อนตาลอตลาร้อนน่ะ หอ
สดา
ชากปอ
นี่สิญาเล่นเล่นนะจิตาเนี่ย จิตาชาระ เกนี่หรอ เกลาหรอ นี่จะสับเป็นนนะ
จะสิญานาตาชาน่ะ ไปวิสาจุมันไหน ฮัลโหลตาชกตอมอมาแล้วจะในเกตกตาเดินนาร้อนน่ะ
เสดาสดา
หอ ชากปอ
เสดาสดา
ชกปอ จะตะลาลอชกปออ๋อเจนารา น่ะแต่ยาละเนอะ
แต่นะไปแอนดิ แอนดิโซกุมอร์กา
ชกปอ น่ะตบดอลซอลิน่ะตัวละดิน่ะ
อืม
แต่ยาละ
สเต็ปเราได้ซอเลย
ชกปอ น่ะตบดอไหนเกน่ะจะบรวะ ควาจะในเกตโดรันตะตะลาบาลอฮอ
สระอัตเกไว้
ชกปอ
สระ
น่ะตบดอไหนเกจะแอนน่ะ ชกปอจะแอนน่ะชกปอ
สระ พอละ มันชั่วโมงก็มาจากนี่คัน
วิสาจุนาเจียวแล้วจะชั่วโมงกมานะ
นั่นสัตว์เลย พอละ
没有。
นี่สิเนี่ยแกปัญญาในการเดินสุกิสาเกเนาะ ที่บูเกเนาะเลยจะหายไปก่อนเนาะ
แต่มอหมอนี่ไว้ แกเราปมือตะกา แล้วก็จะอยู่อาเตลอยา ดิซอนเนี่ยมาเจอปลากาเซแพ้เซ
จะไปเจอน้ำมันเนาะ นั่นจะจิตนาคือเคลเคลเลยว่ากัน พอละ
没有。
เราคิดว่ามันรู้จักโซเดีย
没有没了。
แต่เต้นจากนี้ มาใช้จิตเช็คตัวตู้นอนหรอวะ แต่ปัญญาจริงนะ อาเกตเช็คตัวเลยอาเกตตัวนี้ พอละ จะเศร้านะจีได้เล่นสินะ จะต้องมันจะแก้สภาพการเล่นเอเชีย พอละ เจนะ นี่ก็จริงอ่ะ
Elsa Kemeta ela hasakradana Kemeta ตาเฮปวาเดนา ตาเวตาวาเชตาเอลปาเดนา ดีพอโมลา พอพาเชกตอ
จะรู้พอจะรู้พอนมาไปให้พี่มาหรอ
อ๋อ จะเมื่อไหนกว่าดอตะลุตะกรอแฮเลยก็คือตะกี้เล่มาซาจะล่อ
แม่เนอะ จะรู้พอไปเตะแล้วจะเตะมั้
ว่าน้ำแต่
อืม
จ้าว่า
ตัวเอง
อะไรเหรอ
ตัวเอง คิดถึงเขาไหมอ่ะ
คิดถึงคิดถึงมากด้วย
คิดถึงมากเท่าไหร่อ่ะตัวเอง
มากเท่าหู ฝูงไฟพวกนี้อ่ะ
โอ้ไม่เอาอ่ะตัวเองอย่าพูดแบบนี้สิเขาน้อยใจเป็นเหมือนกันนะ
ทำไมเหรอ น้อยใจเป็นด้วยเหรอ
อือหือ ตัวเอง
อือฮึ
ตัวเองรักเขาไหมอ่ะ
รัก
รักเท่ารักเท่าอะไรอ่ะ
รักเท่าฝูงไฟไงบอกแล้ว
ไม่น้อยใจตัวเองเดี๋ยวเขามีอะไรจะให้นะ
อะไรเหรอ
ตัวเองหลับตาสิ
จริงนะ
อือหือ
อืม
ตัวเองถอดหมวกด้วย
เอาแล้ว
ฟังนะ
เออ เฮ้ย
เสียงเป็นไงบ้าง
เสียไหม เสียน่ารักมากเลย
งั้นเขาให้ตัวเองนะ
ได้เลย
ตัวเองชอบไหม
ชอบอยู่แล้ว
ตัวเองเดาสิว่าเป็นไรอ่ะ
เดาว่าก็เป็น ทองคำใช่ไหม
อุ้ย
หน้ากี่บาทเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะให้ ตัวเองนะเดี๋ยวตัวเองลืมตาเนอะ
เออ
ตัวเองลืมตาสิตัวเองชอบไหม
ไอ้จ้า
น่ารักไหมอ่ะ
น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ย
ตัวเองหันหันมาสิอุ้ยน่ารักอ่ะตัวเองน่ารักอ่ะ
สวยไหม น่ารักอ่ะโอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ตัวเองยิ้มหน่อยสิ
มีไหมขออีกลูกเนาะ
ไม่มีอ่ะตัวเองเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาทำให้ใหม่นะ
นี่ใครทำให้เหรอ
น้องทำเอง
จริงเหรอ
อือหือ
ทำเป็นด้วยเหรอ
ตัวเองทำท่ากระต่ายสิ
โอ้ยตะไคร้แบบนี้เหรอ
อือหือ
เดี๋ยวเอา
ตัวเองน่ารักอ่ะตัวเองอย่านอกใจเขานะ
เอาทำให้นี่
นะ
ทำให้สองเปลือกนะ
สับละสับละก็ฟังไม่รู้เรื่อง
สองลูก
อ๋อ
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวทำให้อีกหนึ่งตัวนะ
จ้า
ตัวเดียวเลยทำให้
จ้าตัวเองต้องรักเขาคนเดียวนะ
รักคนเดียวอยู่แล้วสัญญาไม่นอกใจ
ตัวเองเขาว่าแต่ตัวเองหล่ออ่ะตัวเองไม่เคยว่าเขาน่ารักเลยอ่ะเขาน้อยใจนะ
นั่นแหละ ตัวเองก็น่ารักนะน่ารักมากด้วย
น่ารักจำเลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ตัวเอง
น่ารักเหมือนอะไรรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะบอกเขาดี
อยากฟังไหม
อย่าฟังสิบอกเขาเร็วๆดี
น่ารักเหมือน ปีนางเอกกันนะ
พี่นายเอกค่ะเขาฟังไม่รู้เรื่องอ่ะตัวเอง
ให้พูดดังๆเหรอ
จ้า
ขี้นควาย หัวเราะทำไมเหรอ
ดีใจอ่ะตัวเอง
อ๋อดูใจด้วยนะ
เขาดีใจมากด้วยอืม
บอกแล้วไงว่าเป็นนายค่ะนี่สุดยอดเลย
เป็นนางเอกค่ะที่ที่เรากินอันนั้นใช่ไหมเป็นตัวที่ตุ๊ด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 อันนั้นใช่ไหม
เออ เวลาเครียดมันจะอร่อยอ่ะ
ที่มันเดินตุ๊ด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 อันนั้นใช่ไหม
อะไรเดินจิ๊จ้าจิ๊จ้าอ้าวใช่ไหม
ตัวเองอ่ะตีหัวเขาทำไมอ่ะ
อ๋อขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ เราให้ทำไมเหรอตัวเอง
ก็ตัวเองตีหัวเขาอ่ะ
จะกลับหรือยัง
อย่ากลับละสัญญาก่อนสิก่อนจะกลับอ่ะตัวเองต้องรักเขาคนเดียวนะ
เออได้เลยมา
สัญญานะ
จะรักกัน
เราจะรักกันจนวันตายนะ
รักกันจะถึงวันตายก็ได้นะ
ดูฟ้าสิดูฟ้าสิฟ้าเขาเป็นตาให้เรานะ
จะตายเมื่อไหร่เนี่ย ฟ้ามีแต่เอิกมากเลยนะฝนจะตกแล้วกลับไหม
กลับสิปะ
อ่ะกลับ
เหรอ
โอ้ปะ เสร็จแล้วก็เราตัดเมีย
ก็หรอควะ
โม ปะ จะกว่าเราสดิซอจะยับปาร์หรือเจ จะชั่วโมงละสักทอมีเราปากเลยนะโมปาชั่วโมงจะหรอ
ควะ ปาตามุนาหัวละตัวไพ่เลีย ปากวานาญาปาลิเช ก็แล้วเนี่ยโอดอเดดอลอลิ
สถบกันเลยนะพวกว่า
พอมูลายโม
กิเลียวควะ
เอากว่านาเกจิละ
ปาสักคุดาลิ
จิเมนปยโตเอนะนอกกันเลยวะ
มซียอซาเลบลา
พาจิลิเจปะ
พายิลิเชอ๋อแล้วมาโลดักแค่
เม ตเมวะพี่ โมโมมาเปเดวะละเนี่ย
อ๋อ อืม วิเลียวควะ ทอมูลปาเจ ม กว้างกว่าชาเลยปอกี้ละ ปอที่ตอนมีนี่ ซึ่งบ่ามันสูญสากปอที่ตอนชาเลยเสียยา
เสียป่ะ
เสีย ซึ่งกาบความบ่า มันสูญสากปอ แต่กปอเนี่ยเราลูกปลากาโกเส ที่ส่วนแบบนี้
ไม่ป่ะ ที่เราเชื่อต่อเลยที่ว่ามากินมาบ้านเราที่ตาดิ ที่เขาจะเจอแกเนี่ยจะสบายกันตะกับปอ เราได้ปลากันตะกับปอ ที่เขาเนี่ยจะมีจะดี แต่เรียกป่ะ
อยู่เรื่องความ
ปะโดปะยอแหวนะ
เออเมื่อเฮลปาลีอ่ะ
เม่
อ๋อชักปอ
ไม่ใช่ป่ะ
พอมลาจะกว่าตาเนี่ยแต่ละอย่างที่ชาเนี่ยโอบูเดลาเนี่ยมันนานเนี่ยพลาเกมา ในคียนโลบาเฮจาระมีมีกา
ไม่ยาบโด เวลา จะใส่ให้คือมือนี้มือซอเลอาเกตนี้ เลซาราพอมูลาจะสักเตพลอจะใส่
อ๋อคือแต่เชกต่อ
ไม่
จีให้ข้อกี่พออา ปฏิทินเที่ยวนะประกาศเชกต่อเลพอมลาดอชักปอเนาะคือมือนี้แล้วก็ เขาเลยมีหลอกปากแลแกทอหมูแกทอปากแกทอปามีปาปาดอ เดชมเกลี
ไม่
เนาะ
ชั่วโมง
เนาะอันนั้นตะทปาเราพาแกแต่ละก็จะมีแต่ละญอๆว่ะนะเดียโดนกว่าพลาเลยนคนคนเนี่ยตนี่ตนี่เนี่ยปายกกุลซาเนี่ยเนาะอุดบลุกูเนาะดอไตลอโชเกตมือลอพอลอซาว่ะเนาะอะคนเนี่ยแกได้เชตอละเกลีเนาะเนี่ยก็แทก็ตอซาดออีเนี่ยเกนะเตอโมเตอป่าเตอปามีปาปาแค่เลย เนาะวิลีดก็แทก็ตอนสุนซาเนี่ยแกแต่ละโลดกเต เนาะดอตนี้ตขอเพลโนสกอเลแค่เนี่ยนบาฮิขักเลย นะทุกลุจากทานะแกแต่ละโลดกเต
นั่นเองมาดูนี่ 这个给到啊
เออแม่เนาะเวลีเนาะก็ต่อซามุเนาะเนาะตับเลือกกันเลยเนาะพอมูลาเออจากปอ แม่ตับเลือกมุชเป ก็ต่อซามุเนาะ เปโตรชากปอ นอบเทเรซาพอมลาเลิกเมญาดไก ดีเตาพกเรจอเชียเกโอเวซอเนเมเนแกควียโจนนซาเดียเม เน มาซาบัวซอเนี่ย นอ เทเรซาพอโมลา จอเปโตร ชากปอเล่าเลิกเมญาดไกดีเตาพรชิโอเวซอเนเมเนแกควียโจนนซาเดียเมเน วาซาบัวซอเนี่ย ดอเค นะปสีแล้วนเกฮิลลอซาแกตับนอเลตาสุตอซาโลลอซา นะปปสักคือนะดอปเดจืดบล็อกนะ
Me pwa alo e ba ye tu me pwa khila ke do pwa tu ga di so pwa ko ga ha ha ha.
เยกว่านาพลาเลนซา ตาคีลาโอเลนซา ปากาเตสิญา ยาเตกา เยสิญา ฮ่าฮ่า อาฮ่า
Ya lo lo ne basa te gale
บาสาตาเอฮัสเกรเดนา
Sao ko su betena te buba
เอลอลอปาคีกา
elo elo puakira
ฮ่าฮ่า
ha ha
เปเอลซา
Elsa
อาฮา กเมตาเอลฮัสเกรเด
Kumeta ela hasakradana
นา กเม ตาเอลตาเฮปาเด
Kumeta ela tahe pwadana
นา ตาเกตาวาชตาเอลปาเดนา
Tawe tawasa ta ela pwadana
ดิพอโมลา พอพาอาชเกตอ
Papa seketo.
ตาแกดอโมวาเน ตาโอแทตามือตาเปบา เกโอชีชูลอซาดอตาเตนาเปลอซา บาชา เกโอดาเวลปะดอโมวาคีกาเน กพอเกพอเกลอซาตมอแล
ชากะปอ ชากะปอหลอนตุกะถาเดีย มาถูมือแค่นี้ตุกะถาน้องขอยจะหรอ ชากะปอ กะถาเสร็จแล้ว กะตุกะถา ตะกะลังกะยังมาหมอยจะหรอ เมื่อละข้อละหอสิอยู่เตียมเนาะ แต่น่ากะถาแล้วนะ กะถาเสร็จแล้วนะมันนะ ชากะปออะหรออ๋อสะตุกะถา อะหรอสะตุกะถาชากะปอ แต่นั่นกะถาเนี่ย กะถาชากะปอ กะถาอ๋อ ชากะปอกะถา
เออนาฮูลี
กะถานี่
ผมบัวบัวพูดเลยนะ
แต่น่ากะถากะถากะถา กะถาแต่น่ากะถา กะถา
อืมนาฮูลี
แต่เมียเมียมัวลั่นมามาจะลั่นกะซิไม่เสียจะท็อปกว่าจะแล้วนะ
ตัวท่านอะไรแกผมบัวนี่ตัวท่านอะไรแก
กะถากะถา
เออนาฮูลี โอ้
มาไม่ให้จีดูก็
แต่เขาจู่ๆประเทศเราซะปอคือเตอร์ใครหมอตีสุญญาประเทศอเลยว่ะ
ตาเซแต่น้ำชั่วโมงเลยผมมาจะมาเซ
เดี๋ยวก็มือวี เดี๋ยวก็มือวีทีละซะเลยจุบจ้าบู
然后那来塞地里了，
နော်
到到啊。
เดี๋ยวเดี๋ยวเลบาจ้า
တ ပချုံနေအိုမဒီလနေတင်လဲနော်ခေါ်ကွာမကြီးနန် လဲ
ตีสุญญาไปเกปะเกปะฟะหมอ
嗯，这是มาเซ
ไปออซีเลยว่ะ
နာ တရ ဘန်တရဘ
ใส่ อืม
ချဖောနနေ
มาเปีย
ใส่มาเซจะมา
ဝါ
มาในพอ
ใส่เลย
ဝါ
ละจีที่พอละจี
တရဘန်ဖောနနေ
นี่
เออ
อืม
ဒီဖီမိုင်ဒါတကဟဲ
เออเออ
ကြောက်တယ် ဒီမေ ကနေ မဟဲ
มาเนี่ยเนี่ยมาเนี่ย ดิสอนาร์กาโคนมาโรนาเนี่ย
လေ ချကောပါ
บา ลีลาซา
ဒီပလနာမေကနေ
มาไม่จีดูก็
อืม
ฮัลโหลพ่อ
เนี่ยมา
แกแกได้ละ
ကမော
ฉันแกนะคอเมนอ๋อสิบีตะเล็กตักนี่น่ะ
တော့လေ ဆိုင်ပိုင် လာပါနိုင်တော့
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวคอนั้นเดินเนี่ยเขาก็ก็ก็
အေး
ทีนี้ทีนี้อ๋อสิแก
ဒီမာကအဲ
แกเดี๋ยว
ကဲ ကဲပါ
แบปอมรานากับรับล่อเมียแก
အော် စီတော့ အေးအော်စီတော့
เนี่ยจะพลีมาวะจะพลีมาวะ
မ
ได้เรียนมาวะ
เนี่ย
แก
ได้เรียนมาวะ
အာဒီလိုက်
เอ๊ะ
แกเดี๋ยว
အာ
ดอกแก
เออ
บาหาตีไงอ๋อสิเดี๋ยว
โอ้
อ๋อตาตาแก
พี่สมาโอ้
မကဲ လကကဲမပြဝ
โมจะซาบะพอไร สักมาเดจะแล่จะว่ากันน่ะทีนี้ทีนี้นะอ๋อที่ซีที่พีตาตมาตาแม่เกตาฮาตาฮาดะมหีกำฮะ โกรเจละปาดอหวยละสักมาจะแล่จะโม
พมือเต่าคือชูคือตาแกดโมบาเน อาโตเทตามือตาคือบา อาโกดอตานาตาคลีชิชูลอซา นาคีกาเนนกบาสิญานาปือาทอสุญาปา นโกดอตากอสุกอซาตาชลสุชลซาตาปาสุปาซา มือตินีนาคีกานกนาปืลอเกดาเวนซาลอ
แม่จะโมมาจากสตาบุยสาระโม เตสุญญาสคือช่วยคีละกว่ากมาดะเวลาแลโม
พอโมลา
จะมอนกว่าจะได้ก็ตาได้ให้เก็บเปิดเที่ยว
พุมือออรแกแล้วก็กว่า
โมจะไปเที่ยว เลย
เล่าแต่เสียอ้อยอันนี้ยาชอบมันเฉยสาวเลยหล่อนเจ้าไม่ดีหรอ แต่อ้ออ้อถึงล่าหาแล้วจะได้ขอด้วยบอก อ้อรอก็ราเลย แกก็ทำนี่ อ้อรอเสียงหรอ อ้ออ้อมุนออ้อมุนอแค่รอแล้วอ้อเนาะ อ้อรอแต่อ้ออ้อแล้วถึงล่าหาแล้วเสียวัน ข้าเป็นงอเลยนะอะไรเนี่ย นี่เนี่ยจะมุดตัวเนี่ยก็สักกว่าช่วยนี่แหละว่าเอ็นเอ็นนั้นม่อหมอเนี่ยแกแกมีแล้วเนี่ย บัวเลยบัวแก อมหน่ออมหน่ออออกคุกกี้ก็
พอมูลา พอมูลา แล้วมึงกันที่ตัวเราสินบาทจะหรอ บ้านจะไร
ขอมาละ
แต่แกเรามัวว่าแต่มือสุรมือสาวแต่เราซะแหละ ทุกสอนที่เซนบ่หรอ
แต่หมอสารกาเราหมดแล้วแหละแหละ
ซาลาดิเนีย
เออ
พอมูลา โมลา